เรื่องราวของ Dion Cools นั้นน่าสนใจมากครับ เพราะเขาเป็นนักฟุตบอลที่ผสมผสานระหว่างประสบการณ์ในฟุตบอลยุโรประดับสูง กับการเลือกที่จะเป็นกำลังสำคัญให้กับทีมชาติมาเลเซียและสโมสรในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ นี่คือสรุปเรื่องราวและเส้นทางอาชีพที่โดดเด่นของเขาครับ หนึ่ง จุดกำเนิดและความเป็นมาที่ไม่ธรรมดา ลูกครึ่งสองสัญชาติ Dion Cools เกิดเมื่อวันที่ สี่ มิถุนายน พศ สองพันสี่ร้อยสามสิบเก้า ที่เมืองกูชิง รัฐสระวักประเทศมาเลเซีย โดยมีคุณพ่อเป็นชาวเบลเยียม และคุณแม่เป็นชาวมาเลเซียเชื้อสายจีน เขาถูกเลี้ยงดูและเติบโตในประเทศเบลเยียม ชื่อที่มีความหมายเขาได้รับชื่อมาจากตำนานนักฟุตบอลอย่างโยฮันครายฟ์และ Dion ดับลิน สอง เส้นทางในยุโรปและการพิสูจน์ตัวเอง เยาวชนเบลเยียมคูสเริ่มต้นเส้นทางฟุตบอลกับทีมเยาวชนในเบลเยียม รวมถึงเคยอยู่กับทีมดังอย่างอันเดอร์เล็กซ์และก้าวขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ของ โอ เอช ลูเวนคว้าแชมป์กับคลับบรูกในปี สองพันสิบห้า เขาย้ายไปร่วมทีมคลับบรูกซึ่งถือเป็นจุดสูงสุดในเบลเยียม เขาประสบความสำเร็จอย่างสูงโดยคว้าแชมป์เบลเยียม First Division A ได้ถึง สอง สมัย และเบลเยียมซุปเปอร์คัพ สอง สมัย ประสบการณ์บอลยุโรปเขายังมีโอกาสค้าแข้งในเดนมาร์กกับ เอฟ ซี มิทิลแลนด์และเคยลงเล่นในรายการใหญ่อย่างยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกและยูโรปาลีกมาแล้ว สาม การตัดสินใจเลือกทีมชาติมาเลเซีย การเลือกที่หัวใจถึงแม้จะเคยติดทีมชาติเบลเยียมชุดเยาวชน มาตั้งแต่รุ่น ยู สิบแปด ยู สิบเก้า และ ยู ยี่สิบเอ็ด และมีโอกาสลงเล่นถึง ยี่สิบแปด นัด แต่ด้วยสัญชาติและสายเลือดจากคุณแม่ คูสตัดสินใจเลือกเล่นให้กับทีมชาติมาเลเซียในชุดใหญ่ กัปตันทีมเสือเหลืองปัจจุบันเขากลายเป็นผู้เล่นคนสำคัญ และได้รับความไว้วางใจให้เป็นกัปตันทีมชาติมาเลเซีย โดยมีบทบาทสำคัญในการพาทีมลงแข่งรายการใหญ่ในเอเชีย สี่ ความสำเร็จในอาเซียนและเอเชีย ยุคทองกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ด คูสย้ายมาร่วมทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดในไทยลีกเมื่อต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในฐานะโควต้าอาเซียน และประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็ว โดยเป็นกำลังหลักในการพาทีมคว้าเทรเบิลแชมป์ได้แก่แชมป์ไทยลีก เอฟ เอ คัพ ลีกคัพได้หนึ่งสมัย และคว้าแชมป์รวมทั้งหมดหลายรายการ ข้อมูลณปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หกสิบแปด ก้าวสู่เจลีก หลังประสบความสำเร็จอย่างสูงในไทยลีก เขาได้ยกระดับอาชีพอีกครั้ง ด้วยการย้ายไปร่วมทีมเซเรโซโอซาก้าในเจลีกประเทศญี่ปุ่น ซึ่งแสดงให้เห็นว่านักเตะอาเซียนที่มีประสบการณ์ยุโรป สามารถไปเล่นในลีกระดับสูงของเอเชียได้ เรื่องราวของ Dion Cools จึงเป็นตัวอย่างของนักเตะที่มีทักษะระดับยุโรป ผสมผสานกับความรักในแผ่นดินแม่ มาเลเซีย และประสบความสำเร็จอย่างสูงในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และก้าวต่อไปในเอเชีย